ตั้งจัง
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
อีกจังหนึ่งจังสี่เนาะเพราะว่าเสียงตัวนี้บ่ไป
มาเบิ่งหน้าล่ะ
นะครับไปทางข้างนอกก็มีฮ้อนเออมื้ออื่นเฮาปักบุญได้ก็มีฮ้อนมานำ
อ้าย before and after
ฮ้อนเอามาตั้งบอกเออ
มันสิล้างออกบ่เนี่ย
เจ้าที่เพิ่นตั้งออกไปทางด้านนอก
จบข่าว
ฮ้อนเฮามีอยู่ที่เนาะ
มี
ครับตู้มอนิเตอร์ที่ยังต่างๆเอาไปตั้งตามจุดต่างๆเด้อเพราะว่าเสียงตัวนี้ก็
เบิ่งพี่น้อง โอ๊ยตายแล้ว ยายไลเฮ็ดข้อยคัก
ขออนุญาตบาดคำเพราะว่าประกาศจังได๋เพิ่นก็บ่เสียงมันบ่ออกไปว่าง่ายๆซะคันเสียงออกไปทางพุ่นเพราะว่าเฮาขึ้นทางสูงๆประกาศหยังอ่าให้เพิ่นได้เออได้ยินนำตัวนี้มันมันอยู่แต่แค่นั้นนี่นะครับเนาะแต่จังไดก็ขอแก้ไขเด้อผู้อื่นเด้ออ่ะขอบคุณและก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
มี <chuckles> หน้าแดงอ่องต่องเลยบัดนี้ อุ๊ย เรามาดูว่ามันจะออกไหมป๊าดเบิ่งพี่น้อง
เอาสำหรับคณะกรรมการเด้อเพิ่นแต่งตั้งไว้ที่ดูแล
อู้ออกอยู่
รอบ รั้วจังซี่เนาะอาจารย์หน้าที่เจ้าของนะครับไปดำเนินการ
โอ๊ย อันนี้คือบ่ออก
นะครับเนาะเอออย่าให้เพิ่นประกาศดูหลายนะครับแล้วก็ทางฝ่ายเก็บบัตรจังซี่นะครับก็ต้องออกมานะครับออกมา
มันมาหนายคนแท้
เออส่วนกันออกมา
แหมออกเป็นหย่อมๆ
เออในงาน เออในมื้อนี้บอกยังไงสิเพิ่นแต่งตั้งแต่ละมือแต่ละมือก็เออมันก็ มีคณะกรรมการหลายๆชุดนะครับจังชุดมื้อนี้
โอ้ บ่ออก
นะครับเพิ่นให้ผู้ใดแน่จังที่ผู้ขาก็ได้นำเรียนทีหนึ่งแล้วนะครับเนาะเออจังกรรมการเก็บบัตรหน้าตัวจังซี่ก็เพิ่นก็สิมีชุดเก่านั่นล่ะบอกง่ายๆแต่งตั้งกันตัวไว้
<chuckles> อ้าย บ่ออกพี่น้อง เอาอีกรอบ
สำหรับคณะกรรมการที่ เอ่อเพิ่นขออนุญาตนะครับให้ ไปเรียนเชิญพี่น้องที่ผู้ทางอยู่ทางด้านใน
มันเป็นก้อนใหญ่ๆติดเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆน่ะ
ก็ไปปฏิบัติหน้าที่เจ้าของเด้อนะครับเนาะเพราะว่า นะครับในเวลานี้ นะครับก็เป็น เวลาที่หมู่คณะกรรมการเพิ่นได้จัดตั้งนะครับแล้วก็โต๊ะขายบัตรขายตั๋วเพื่อที่จะรองรับบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานที่มาในงานในมื้อนี้ถือว่าเป็นมือแรก
มี ว่ามันลิปงิ้วอะพี่น้อง
เฮาก็ต้องดูแลซอยกัน นะครับในการที่ ได้แต่งตั้งท่าน ขึ้นมาดูแลแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายนะครับเนาะ เออสำหรับทางด้านนอกจังที่เพิ่นกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือคณะกรรมการอีกส่วนหนึ่งที่จะมาขออนุญาตเรียนเชิญบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ
ฮะ มาเอายางมาเอา
ได้ อ่ะขอบาทจักใบหนึ่งเนี่ยเอาให้คณะอสมเบิ่ง
เออมันสิเซาเย็นก่อน
นี่ละเอานี่ละเอาไหนดีน้อยๆเบิ่งนะเบิ่งบาทให้คณะเพิ่นแน่เพื่อ เอ่อบางครั้งจะมีการตักบาตรทางนอกน้ำนะเออเป็นแนวคิดที่ดี
<chuckles> เดี๋ยวแม่นบ่ออกเบิ่งแหน่ มันเป็นหม้องที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆแหม
นะครับเนาะดีเมื่อนั่นล่ะคิดซอยกันเพิ่นว่าหลายหัวดีกว่าสองหัวหัวกว่าดีกว่าหัวเดียวเพิ่นว่า
หน้าแดงอ่องตองว่ะ
หัวเดียวดีกว่าบ่มีหัวบ่มีหัวก็ยังดีกว่าหัวที่บ่มีความคิดความอ่านหลายคนก็ติดซอยกัน
<chuckles> อา เดี๋ยวแม่นบ่ออก
คณะคณะอาอาจารย์เด้อรักรักษาการเจ้าวาดนิมนต์ยาวขน่อยพอนิมนต์ยาวมาทาง
มื้อนี้ก็สิได้ซื้อ แนวเช็ดหน้านำ
มณฑปนะครับเพื่อที่จะมารับต้นดอกไม้เงิน
นางเอกสาม แสนสวยอีกพู้นน่ะยังบ่ทันได้หมด
นะครับยิ่ง เพิ่นตั้งใจมากันแฮงคนแห่งมาจ่อจันเข้ามา
อา
เออกราบนิมนต์เด้อขน่อยกราบนิมนต์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มหาเฮงนะคะขอบคุณพี่สาวจาก
พระอาจารย์รักษาการนะครับพระอาจารย์บัญชา
สวิตเซอร์แลนด์นำนะคะ พี่น้องนะคะ
แล้วก็ทีมงานคณะเพิ่นนี่แหละเพิ่นมีต้นดอกไม้เงินมา
ขอบคุณให้ ให้ขอให้พี่สาวเฮงๆปังๆนะคะร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับคณะกรรมการอีกส่วนหนึ่งกะเฮากะเตรียมเพื่อจะรับต้นดอกไม้เงินน้ำพระนั่ง
ดีวันดีขึ้นนะคะสวยๆรวยๆ
นะครับเนาะ
ตลอดปีตลอดไปนะคะ
ขอกราบนิมนต์ขน่อย
<coughs> ยายไล แกล้งก้อยก็บ่คิดว่าเลาสิเก อั่น แต่งหน้าจั่งซี้ ฮอดก็บ่ได้มาเบิ่งอั่น ไอ้น้องเบียร์กับน้องบาสซ้ำ พ่อยุทธก็บ่ได้เบิ่ง เข้ามาสุดท้ายหมู่ซะแหล้ว เพราะว่ามื้อเช้า อั่น มาบ่ฮอด บ่ทันได้ฮอดงานก็พากันง่วงนอนก็เลยแวะนอนกลางทางก่อนนะคะ พู้นนอนอยู่เลย เอ่อ จตุรพักตรพิมานมานะพี่น้องนะคะ ป๊าดเบิ่งติดฮอดมือ มื้อวานก็ อั่น ไปนั่ง หนามตำมือ ไปนั่งเหี่ยว หนามอั่นบักขามแปร ไคอยู่บ่ตำตุ บ่ตำดาก <coughs> มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเล้าเรื่องเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ๊ย คิ้วก็ลบออกหมดแล้ว ลบฮอดคิ้วออกเบิดแล้วนี่นะ ฮ่า ตามนั้นก็มา มารุ่นหมู่ อันนี้คือบรรยากาศสดๆหน้าเวทีนะคะ เบิดผ้า เช็ดหน้าไปสี่ห้าผืน มึง อืม โอ๊ย มันบ่ทันได้เย็น บ่ต้องเว้า ข้อยเช็ดหน้าออกเดี๋ยวนี้ เจ้าแฮ่งแต่เป็นตาย้านกว่าหลายอีก เอาอันนี้สองขวดเด้อ ให้มันเย็นเย็นก่อน เลสติเลเดเลเด ฮะ สิหยังก็เอา แต่ว่าเอาไว้สองอัน บ่แม่น นี่แหม
เออ รู้แล้ว
เนี่ย
วัน
อ้าวพระเทศน์ละบัด ฟ้อนใส่พระเทศน์ สวัสดีค่ะแม่ <laughs> ป๊าดอุ๊ย ความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของหมู่บ้านเดี๋ยวนี้รอบดึก เพราะว่ารอบ รอบรอบเช้า กินไปแล้ว
เทิงมันไกลแหมเทิงมันไกล
อืม
ไกลนี่เด็กแม่ไปยามเพิ่นหลวง
เออเขาเจ้าคืออันนี้เครื่องปั่นแล้ววะตุข่อยคือไฟบ่ทันมาข่อยคือร้อนเอาแท้ ฮะ ฮะ แม่น เจ้าอยู่ไสบัดนี้ เห็นนั่นพุ่น เห็นแม่โดมเลาออกไปอยู่ทางพุ่น เออ หมวดไอ้ ไอ้เปาก็อยู่ฝั่งพุ่น แต่ว่าเจ้าอยู่ไส <laughs> อยู่ใต้เวที มันแคบ มันก็เลยกางเต็นท์เดียว โอ๊ยบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ไฟเพิ่นเสียมาแล้ว เสียพัดลมก่อน โอ้ แฟนปีนทอง อ้าว วันนี้หน้างานเชียงขวัญนะคะพี่น้อง อย่าลืมมาพ้อกันอยู่ งานพระเจ้าใหญ่เชียงขวัญบ้านเชียงบ้านพระเจ้าใหญ่นะคะ พี่น้องอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ บัตรเข้างานร้อยยี่สิบบาทนะคะ พี่น้องนะคะ อย่าลืมมาพบมาพ้อกันค่ะพี่น้อง มาให้กำลังแรงใจนะคะ พี่น้องมาเตยเสด็จนำกันค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ